สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ครับเพื่อนๆครับ เมื่อวานไม่ได้เจอกัน 1 วันครับผมก็เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องตลาดหุ้นกันนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตตลาดเซ็ตกันก่อนครับเพื่อนๆครับ เมื่อวานก็ไม่ดี วันนี้ก็ไม่โอเค วันนี้ตอนนี้เวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ก็คือเวลา เที่ยง 5 นาทีนะครับเพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้ ลบไป 6.98 จุดนะครับ นี่ฮะดูเพื่อนๆมาดูว่า เส้น EMA 35 จะ รับอยู่ไหมนะครับเนี่ยฮะก็ต้องมีการย่อตัวพักตัวเป็นธรรมดาครับเพื่อนๆครับนั่นแหละครับเราก็เลยเล่นยากนิดนึง นะครับ ก็เดี๋ยวดูแนวโน้มเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันดีกว่านะเพื่อนๆนะว่า น่าจะลงอีกไหม ไม่อยากจะคิดเลยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆลดปริมาณ จำนวน เงินลงทุนที่จะลงนะครับ ไม่แนะนำให้ลงเยอะนะครับเล่นพอ แก้เบื่อได้ นะฮะ นี่ครับก็ดูสถานการณ์ไปก่อนครับก็เดี๋ยวยังไง เรามาดูกันวันต่อวันสำหรับตลาดดัชนีหุ้นไทยนะครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะเอาตัว ที่คุยกับเพื่อนๆเมื่อวันอาทิตย์มาคุยกันก่อนนั่นแหละฮะก็มีตัวที่ผมคาใจอยู่ก็คือตัว JMT 1 ตัว นะฮะ ช่วง นี่ฮะเพื่อนๆวันที่ผมคุยอ่ะมันสวยแล้ว แต่เพื่อนๆดูสิ มันเป็นช่วงงบออกด้วย เนี่ยฮะผมถึงบอกว่า ค่อนข้างเล่นยากครับ ช่วงงบออก นี่ครับอยู่ในช่วงนี้เลย ช่วงงบออกเป็นช่วงที่เล่นยากมาก เรา ถ้าไม่จำเป็นก็ให้ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งก่อนก็ได้ครับช่วงงบออกนี่ฮะเพื่อนๆดูมันยิงแท่ง ขนาดนี้ขึ้นไปแล้วยังไงผมก็ว่าต้องสวยแต่ว่าวันนั้นถ้าเพื่อนๆจำไม่ผิดในคลิปผมจะบอกว่าผมจะค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงหุ้นเกี่ยวกับไฟแนนซ์นี่ฮะประเภทนี้เพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างจะเล่นยาก นะฮะมันเกี่ยวกับ ดอกเบี้ยดอกอะไรหลายๆอย่างครับองค์ประกอบเขาเยอะครับ นี่ฮะแต่ถ้าเขา ช่วงที่เขาขึ้นก็โอเค ช่วงที่เขาลงนะฮะก็ไม่มี จุดกลับตัวนะครับก็ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงตรงจุดนั้นนะครับเพื่อนๆตัว JMT ก็เดี๋ยวผมจะมาดู time frame ย่อยเนาะ นี่ฮะบอกไปสวยๆก็เททิ้งหมดเลยเพื่อนๆดู เนี่ยบอกไปสวยๆก็เททิ้ง ถึงบอกว่า หุ้นแต่ละตัวที่ผมบอกไปที่ผมจะเฝ้าเนี่ยฮะ ต้องดูสถานการณ์อีกวันหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งไปเข้า ห้ามเข้าเด็ดขาด นะฮะเราต้องดูสถานการณ์ก่อนแนวโน้มจะเป็นเช่นไรทิศทางลมจะเป็นแบบไหน เนี่ยครับก็ ไม่ต้องยุ่งนะครับถ้าแบบนี้ ตัว JMT นะครับนี่ผมเป็นหุ้นที่คาใจผมก็เลยเอามาคุยกับเพื่อนๆตัว JMT เมื่อ ที่บอกไปเมื่อวันอาทิตย์ครับ นั่นนะฮะก็เดี๋ยวน่าจะมีตัว เพื่อนๆดูเนี่ยผมจะให้ดูหุ้นที่ว่าแบบช่วงที่เขา งบประกาศอ่ะเพื่อนๆดู นึกจะเทก็เทนะครับอ่ะมี iTel ด้วยที่ผมบอกไปอ่ะ เพื่อนๆดูเมื่อวานก็เทเลย แล้วทรงอย่างนี้จริงๆมันพักตัวอย่างเงี้ย ยังสวยอยู่เลยนะครับเนี่ยครับอยู่ๆเปิดมาก็เมื่อวานก็ลงมาเลย เนี่ยต้องดูตามเฟรมย่อยครับเนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยฮะนี่วันศุกร์ นี่คือตัวนี่ช่องนี้ก็คือวันศุกร์ นะครับผมว่า มันสวยนะถ้าเจอเกิน stop ตรงนี้ก็คือผมก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าดูเพื่อนๆดูเปิดมาก็ร่วงพรวบเข้าไปเลยเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมา ก็สิ้นสุดไปอีกหนึ่งตัว นะครับ สำหรับ iTel แล้วมันจะคู่กันด้วย กับ Inset ครับเพื่อนๆ Inset ผมก็เล็งอยู่ต่อเพื่อนๆดู มันไม่โอเคเลยเนี่ยหุ้นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ICT หรือเปล่าผมICT กับอิเล็กทรอนิกส์ตัวเดียวกันไหมผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนะ นะฮะ แล้วพอเรามาลองดู time frame ย่อยเพื่อนๆดู นี่ฮะ มีแต่โรยลง นี่ครับ จันทร์อังคาร อันนี้มันเป็นสภาพตลาดด้วยนะเพื่อนๆนะ มันจะเกี่ยวกับสภาพตลาดด้วย นะฮะก็ผมเลยแนะนำว่าถ้าเรายังหยุดแอบดูไม่ได้ฮะก็ เล่นให้จำนวนน้อยลงครับ เล่นให้จำนวนน้อยลง เนี่ยเดี๋ยวผมจะตีเส้นนี้ตรงนี้ดู นี่ฮะตรงนี้มันก็ถือว่าไม่ค่อยดีแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็ลึกไปแล้วเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ผมก็ว่าลึกไปแล้ว เนี่ยที่เขายืนอยู่ตรงนี้ผมก็ว่าลึกไปแล้วนะ ถ้าเราจะหาจังหวะเด้งเขาอะ แต่ว่าทรงเดย์แบบนี้ผมไม่แนะนำให้เป็นเด้งอะครับ เนี่ยฮะถ้าทรง day สวยๆอย่างนี้ผมก็ถ้าทรง day ไม่เสียทรงมาแล้วผมไม่แนะนำให้มันเด้งนะ นั่นแหละครับต้องหาจุดกลับตัวอีก สักครั้งหนึ่งหรือเรารอตลาดดีก็ได้เพื่อนๆนะครับนี่ก็คือตัว3ตัว ที่บอกไปเมื่อวันอาทิตย์นะฮะมันเกี่ยวกับงบครับเพื่อนๆผมว่าน่าจะเกี่ยวกับงบการเงินด้วยแล้วก็ตลาดด้วยนะครับก็เดี๋ยว วันนี้ตัวไหนดีล่ะ ที่ผมจะเฝ้า นะฮะที่ผมจะเฝ้าก็มี เดี๋ยวผมบอกเพื่อนบอกไว้ใน เพจเลย นะฮะที่เล็งจะเฝ้าอยู่ฮะตัวแรกก็นิโตะครับ นิโตะงบออกวันนี้นะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆดูเห็นไหม อ้าวไม่ใช่ขอโทษครับงบออกเมื่อวานฮะงบออกเมื่อวาน นี่ฮะเพื่อน ก็ยังไม่สวยแต่ผมอธิบายไม่ถูกตัวนี้แต่ผมว่า มันน่าเฝ้านะ ผมว่ามันน่าเฝ้า มันน่าเฝ้าเพราะว่าเมื่อเช้าเขาเทลงมา นี่ฮะเพื่อนๆดู วันนี้งบออกวันจันทร์งบออกปุ๊บ วันอังคารเททันที นี่ฮะ วันอังคารเททันที ก็เราก็ ต้อง คอยดูต่อไปนี่ฮะตอนนี้เวลา เที่ยง12นาทีก็ ตลาดลบลง เป็น7จุดแล้วครับ 7.16 จุดครับ นี่ฮะ ตลาดลงเรื่อยๆครับเพื่อนๆนั่งดูก็ได้ครับจังหวะไหน ไม่มีหุ้นให้เล่นก็เราก็นั่งดู ไม่ต้องไปเล่นทุกวัน นะฮะ ดิโตะ1ตัว แล้วก็ ผมมีอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆเมื่อวานมันหุ้นมัน งบออกเหมือนกันเพื่อนๆดูนะผมจะให้ดูเวลาหุ้นที่เป็นงบออกมันจะเป็นอย่างเงี้ย NSL ครับ งบออกเมื่อวาน เพื่อนๆดูดิ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย งบออกเมื่อวาน วันนี้ทิ้งทันที ดูตามเฟรมย่อยเพื่อนๆดู ผมก็งงจริงๆว่าจะขึ้นไป แบบนี้เสียทรงมากเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ แต่เขาก็ยังไม่หลุดแนว stop นะ แต่ผมว่า ทิ้งลึกไปครับเนี่ยแทบจะมากินตัวแล้ว เนี่ยผมเมื่อคืนผมหาไว้เนี่ยผมชอบผมว่าหุ้นงบออกแล้วด้วยก็คือออกเมื่อวานก็วันนี้เดี๋ยวหาจังหวะ เฝ้าดูเพื่อนๆดูวันนี้ก็ไม่สวยละ นั่นนะครับก็มีประมาณนี้เพื่อนๆครับก็เดี๋ยว แนะนำครับ เนี่ยแนะนำเนี่ยนี่ผมก็อยู่เฉยๆนะผมก็หาอยู่หาจังหวะอยู่เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะรู้ชัดกว่านี้ครับว่ามันจะมีตัวไหนพอเอาไว้เล่นพรุ่งนี้ได้ แต่ว่าระหว่างนี้ไม่มีครับเพื่อนๆวอลลุ่มตลาดก็น้อยมาก นะฮะก็ตัวประมาณนี้ก็ช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงงบออกเยอะมากหลายๆตัว เราก็ เพลาๆการ เล่น แต่เราไม่เพลาๆการดู ก็คือเราดูให้เราเฝ้าตลาดไว้ให้เยอะ แต่เราไม่ต้อง เข้าไปเล่นนะฮะประมาณนั้นนะครับเพื่อจะเน้นความปลอดภัยก่อน นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามี ตัวไหนสวยๆก็เดี๋ยวผมจะเอามาบอกใน เพจอีกทีครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับผม